Horo With Sis กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ ห่างหายกันไปเป็นปีๆเลยนะ กว่าเราจะได้กลับมาเจอกันอีกรอบ เนื่องจากก่อนหน้านี้ติดภารกิจและงานอื่นๆเยอะมากเลย จนไม่มีเวลาว่างจะมาเปิดไพ่ทำคลิปอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย ตอนนี้ เริ่มมีเวลาว่างแล้ว งานอื่นเริ่มค่อยๆเคลียร์ไปทีละอย่างทีละอย่างตามวาระตามเวลาแล้วนะ รอบนี้มาพร้อมกับดวงรายปีของปี 2566 แต่ว่าจะเป็นดูตามราศีและรอบนี้เป็นตาของชาวราศีพิจิกแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าชาวราศีพิจิก ดวงชะตาและแนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้าง ในช่วงปีหน้า 2566 จ้า โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มสับไพ่กันเลยเนาะชาวราศีพิจิก ดูซิปีหน้าแนวโน้มจะเป็นยังไงกันบ้าง ส่งจิตส่งใจมาอธิษฐานได้นะ ตอนที่สับไพ่ เพราะว่าจิตเป็นอะไรที่เขาไร้กาลเวลาเหนือกาลเวลาอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเปิดเมื่อไหร่ หรือคุณจะอธิษฐานส่งจิตมาตอนไหนจริงๆมันมีการเชื่อมต่อกัน อยู่ อันนี้ตามความเชื่อกับที่ได้ยินมานะ จะบอกว่าเป็นความรู้ของตัวเองก็ <laughs> จะไม่ใช่ เป็นอะไรที่รู้มา ได้ยินมาฟังมาอีกที เลยมาพูด ส่งต่อให้ฟังกัน มาชาวราศีพิจิก จะดูแบ่งเป็นเรื่องๆนะคะ ก็คือจะมีการเงินการงาน ความรักสุขภาพและโชคลาภ เดี๋ยวมาเริ่ม กันเลย โอเค ขอจัดไพ่นิดนึง <laughs> จะได้หยิบง่ายๆหน่อย เดี๋ยวเรามาเริ่มที่การเงินกันก่อน การเงินชาวราศีพิจิกจะเป็นอย่างไร การเงิน การงาน ความรัก เก็บก่อน สุขภาพ และโชคลาภนะจ๊ะ โอเค ครบ ชาวราศีพิจิกปีหน้าจะเหนื่อยหน่อยนะ แนวโน้มไพ่แต่ละเรื่องนี่ก็ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยพอสมควรเลยแหละ งั้นเดี๋ยวเรามาดูเจาะที่เรื่องการเงินกันก่อนเนาะ การเงินเนี่ยได้ไพ่6ดาบ การเงินเนี่ยหามาได้ก็มีเหตุให้ต้องใช้ออกไป มีความรั่วไหลทางการเงินพอสมควร แต่ว่าดีตรงที่ว่าก็ยังหาได้นะ ไม่ใช่ว่าหาไม่ได้เลย คือมันยังหาได้ยังหมุนได้ยังสามารถประคับประคองอะไรการเงินตัวเองได้ แต่มันเสียอย่างเดียวคือมันไม่สามารถเก็บอยู่เลย มันเก็บไม่ได้เลย ในช่วงปีหน้ามีเหตุให้ต้องใช้ เหมือนจะเก็บได้สักพัก อันนี้มีเรื่องให้ใช้อีกแล้ว เดี๋ยวมีแต่รายจ่าย แต่ในขณะเดียวกันถึงคุณจะมีรายจ่ายขณะเดียวกันนะ คุณก็ยังมีรายรับอยู่ เรียกว่า จะสมดุลก็ไม่เชิงเนาะ มันดีอย่างมันเสียอย่างอะ ดีอย่างก็คือรายรับยังมีเงินยังเข้าอยู่ ข้อเสียจุดด้อยก็คือมันรักษาไว้ไม่ได้นี่เอง ในช่วงปีหน้ามีเหตุต้องใช้เงินอยู่เรื่อย อยากเก็บก็ไม่ได้เก็บ มีให้ต้องใช้ไปใช้ไปใช้ไปตลอด เดี๋ยวแอบเปิดเพิ่มนิดนึง แต่ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องการเงินน่ะ มีคน support มีคนคอยให้อยู่แล้ว ถึงจะมีเหตุให้ต้องใช้ ก็เพราะว่ามันมีเหตุให้ต้องใช้นั่นแหละ แต่พอใช้ไปแล้วเดี๋ยวเงินก็มาใหม่ แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ย มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนให้ บางทีอาจจะมี การหยิบยืม แต่ว่าเขาก็ยังให้ด้วยน้ำใจไมตรี หรือบางคนอาจจะไปขอยืมเขา หรือเป็นคนเป็นฝ่ายให้ยืมเองอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมียังมีอยู่ แต่ว่าในกรณีที่มีการหยิบยืมเนี่ย ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่แบบว่า ไม่ดีนะ ค่อนข้างที่ให้ยืมอะ เพราะมันมีน้ำใจต่อกันถึงยอมให้ยืมอะไรประมาณนั้นมากกว่า ไม่ได้เป็นไปในรูปแบบที่แบบว่าเป็นศัตรูหรือ ยืมแล้วไม่คืนอะไรอย่างเงี้ย มีสิทธิ์หยิบยืมแล้วก็ยังมีแนวโน้มว่าจะได้คืนอยู่อะไรประมาณนี้ หรือว่าช่วยเขาหรือเขาช่วยเราอะไรประมาณนี้ มีการช่วยเหลือกันในเรื่องการเงิน แอบเปิดเพิ่มอีกใบจะได้ชัดๆหน่อย แต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีบางจำพวกเหมือนกันนะ ที่ เหมือนกับ ขอยืมอะ แต่มีแล้วก็ไม่คืนนะ ขอยืมมีไม่คืนมันจะมี2กรณี อาจจะเจออย่างเงี้ยสลับกันไปสลับกันมา ถ้าคุณเป็นฝ่ายให้ยืมขอให้ ดูก่อนว่าคนคนนั้นสมควรจะให้ไหม ถ้าหากมันเป็นจำนวนเงินที่มันไม่ได้มาก แล้วคุณสามารถให้ได้และสามารถตัดใจได้หากไม่ได้คืน คุณจะให้ก็ได้ถือว่าให้ทานไปเลย ทำทานไปเลยก็ได้ แต่ถ้าหากคุณเป็นฝ่ายไปขอยืมเขา ก็ต้องดูด้วยว่าตัวเองเนี่ยมีกำลังพอที่จะใช้คืนไหม แล้วตัวเองมีสัจจะ กับตัวเองมากพอแค่ไหน ยืมก็ต้องคืน ถ้าเอ่ยปากไปแล้วหลุดจากปากว่ายืมก็ต้องคืน ไม่งั้นมันเป็นหนี้ข้ามภพข้ามชาติได้นะจ๊ะ จงระวังตรงนี้ให้ดี บอกเลย มาต่อเรื่องการงาน การเงินผ่านนะ การงาน 10 ดาบปักขนาดนี้แสดงว่า ทรุดแล้ว ไม่รู้จะทรุดในแง่ไหน คืองานเยอะมากจนสุขภาพทรุดหรือเปล่าจนทำไม่ไหว หรือว่ามันไม่มีงานแล้วจนล้มระเนระนาด อันนี้ไม่รู้แต่ว่าในมิติของการงานของคุณ คุณแทบจะไม่ไหวแล้ว ย่ำแย่มากๆ หาทางออกไม่เจอแบบล้มแล้วอ่ะ บางคนอาจจะรับงานเยอะแล้วทำไม่ทัน หรือบางคนมีเหตุอะไรบางอย่างให้แบบว่า ต้องระวังด้วยนะ ไม่ใช่อยู่ดีทำงานแล้วน็อกไปเลยอ่ะ ให้ระวังตรงนี้เหมือนกัน เดี๋ยวแอบเปิดเพิ่มก่อนเพื่อความชัดเจน แต่ไม่ต้องห่วงนะ เพราะสุดท้ายคุณจะผ่านได้เรื่องงาน ต่อให้หนักหนาสาหัสขนาดไหนนะ เดี๋ยวมันจะค่อยๆฟื้นคืนนะ เดี๋ยวมันจะเริ่ม ดีขึ้น คาดว่าชาวราศีพิจิกเนี่ย น่าจะโหมงานหนักจนน็อกอ่ะ แล้วไพ่ The Empress ขึ้นสุขสบายเหมือนไพ่จะเตือนว่า อย่าลืม ความสุขใจสบายใจของตัวเองด้วยไม่ใช่ทุ่มไปกับงานหมดแล้วพลังชีวิตก็เหลือศูนย์อย่างนี้ไม่เอา ให้แบ่งเวลามาพักผ่อนมาเป็นสุขใจสบายใจบ้าง แบ่งเวลาพักผ่อนนิดนึงนะ หรืออีกแง่นึงก็คือ ในขณะที่คุณทำงานจนแทบล้มประดาตายแล้วก็มีคนเข้ามาช่วยพอดีให้คุณได้สบายขึ้น แบบว่า จวนเจียนอะจวนเจียนทันเวลาทันเวลาอะไรประมาณเนี้ย โอเค เอาเป็นว่าการเงินการงาน หนักหน่วงนิดนึงนะ แต่พอจะผ่านไปได้ แต่กว่าจะผ่านก็ลากเลื่อนอะพูดตรงๆอะ ในช่วงปีหน้าชาวราศีพิจิกนะ ส่วนความรัก9ถ้วย ไพ่ถ้วยก็เกี่ยวกับอารมณ์ความรู้สึกความรักอยู่แล้ว แล้ว9ถ้วย บอกเลยว่าความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ย ในปีหน้าค่อนข้างที่จะดีพอสมควร ค่อนข้างที่จะ ชื่นอกชื่นใจอะ ใช้คำนี้ดีกว่า ชื่นอกชื่นใจ ไม่ว่าคุณจะโสดหรือว่ามีคู่ แล้วก็ไม่ว่าจะความสัมพันธ์ในมิติไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน เป็นคนรัก พ่อแม่ญาติ คนรอบตัว ถ้าเกี่ยวกับเรื่องความรัก ความเมตตาอะไรเงี้ย คือโอเคมาก มาเต็มตลอดทั้งปีได้กำลังใจ มีความชื่นจิตชื่นใจสบายกายสบายใจพอสมควรเลย ในเรื่องของความรักนะ ต่อไปในเรื่องของสุขภาพกันบ้าง <laughs> สี่ถ้วย <laughs> ถ้าหากสี่ถ้วยมาตำแหน่งสุขภาพ ตามที่เห็นหน้าไพ่อันแรกเลยนะ เหมือน ช่วงนี้ อาจจะมีความขี้เกียจหรือเปล่า <laughs> ทั้งปีแบบขี้เกียจไม่อยากทำอะไรเลยอะ อยากอยู่เฉยๆ มีความแบบเหมือนจะหมดไฟหน่อยๆอะ แล้วทำให้สุขภาพเหมือนกับว่า ไม่มีความกระตือรือร้นเท่าไหร่ มันเป็นฟีลลิ่งที่เหมือนกับอยากจะพักผ่อน อยากจะนั่งเฉยๆ ไม่อยากจะอะไรกับอะไรทั้งนั้นแล้วอะ มันเหนื่อยอะไรแบบเนี้ย อาจจะโหมงานหนักจน มันเกิดอาการแบบ โอ๊ย ฉันพอเถอะ ฉันขอพักอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ก็เป็นไปได้นะชาวราศีพิจิก สุขภาพนะ ถ้าอีกแง่มุมหนึ่งที่ไพ่ใบนี้บอกก็คือ เหมือนกับคุณ เรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ขยับเขยื้อน แข้งขามัน เส้นยงเส้นยึดมันแข็งไปหมดอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังอะไรพวกนี้ไว้นิดนึงเหมือนกัน มันมีความแบบคล้ายๆหมดไฟหมดความกระตือรือร้น มันพอจิตใจมันหมดแล้วมันก็ไปออกกับด้านสุขภาพด้วยอะไรแบบนี้ เดี๋ยวแอบเปิดเพิ่ม แต่สุดท้ายเดี๋ยวจะดีขึ้น เหมือนไพ่บอกว่าเติมไฟให้ตัวเองนิดนึง กับอีกอย่างนึง ถ้าคุณรู้สึกแบบหมดไฟหมดอะไรจริงๆลอง ออกไปเดินตากแดดอ่อนๆยามเช้ารับพลังดูนะ แล้วคุณจะรู้สึกดีขึ้นนะ เพราะว่าไพ่เดอะซันขึ้นขนาดนี้ แล้วจะรู้สึกกระปรี้กระเปร่ากระตือรือร้นเพิ่มขึ้น สุขภาพจะดีขึ้นด้วยนะ ไปเดินตากแดดซะหน่อยตอนเช้า รับแสงแดดได้พลังงานชีวิต แล้วก็เพิ่มวิตามินดี เพิ่มอะไรในร่างกาย พลังงานดีๆในร่างกายจากแสงอาทิตย์นะ ไปเดินตากแดดตอนเช้าๆหน่อย แล้วเดี๋ยวสุขภาพมันจะดีขึ้น อันนี้สุขภาพผ่านไปแล้ว ต่อไปเป็นเรื่องโชคลาภของชาวราศีพิจิก บอกเลยเรื่องโชคลาภ ปีหน้าไม่ต้องไปหวังกับอะไรเรื่องโชคลาภหรือลาภลอยมากนะ เพราะเหมือนกับ อะไรที่เข้ามาเผลอๆมันเป็นทุกขลาภซะมากกว่าด้วย แล้วกลายเป็นว่า แทนที่จะดีมันจะไม่ดีซะเปล่าๆ เพราะฉะนั้นพยายามดีกว่า ถ้าใครหวังจะรวยทางลัดจะเสี่ยงโชคจะไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่น บอกเลยอย่าเพิ่งหวังมาก แต่ถ้าหากใครแบบไม่ได้คิดมากไม่ได้ทุ่มอะไรมาก จะเล่นขำๆอันนี้ไม่เป็นไร แต่บอกเลยโชคลาภปีหน้าของชาวราศีพิจิกไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ เดี๋ยวแอบเปิดเพิ่มอีกสักนิดนึง ส่วนใหญ่โชคลาภ จะต้อง ถ้าหากเป็นในแนวของทางการงาน โชคลาภจะมากับ ผู้ใหญ่ที่แบบเป็นผู้ชาย เพศชาย อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็จะต้องมันมีเกี่ยวกับเนื้องานเข้ามาเกี่ยว ไม่ใช่อยู่ดีๆ ซื้อลอตเตอรี่ ซื้อหวย ซื้อหุ้นอะไรแล้วมันถูก มันไม่ใช่ คือโชคลาภมันมากับเรื่องงาน มากับเรื่องแบบว่า คนให้ความเมตตาอะไรอย่างเงี้ย ผู้ใหญ่ให้ความเมตตา ชี้แนะ ชี้นำ ชี้แนวทางอะไรแบบนี้มากกว่า ก็ถือว่าเป็นโชคลาภ ความรู้ก็คือโชคลาภได้เหมือนกัน อยู่ดีๆได้ความรู้ได้ วิชาได้อะไรบางอย่างมา ได้ไอเดียอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าเป็นโชคลาภนะ อะไรที่สามารถมาต่อยอดให้ชีวิตมันไปต่อได้แล้วดีขึ้นน่ะ ถือเป็นโชคลาภทั้งนั้นแหละ โอเค เรียบร้อย ชาวราศีพิจิกสำหรับปีหน้านะจ๊ะ โดยรวม เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆท่าน ชาวราศีพิจิกมากๆเลย ที่เข้ามาดู ที่เข้ามาชมกัน ที่ติดตาม ไม่ว่าจะเป็นคนเก่าที่เคยดูมานานแล้ว หรือคนใหม่ที่เพิ่งรู้จักกันที่เข้ามาดู ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้นะคะ ใครที่เกิดราศีพิจิก หรือมีเพื่อนที่เกิดราศีนี้ก็แชร์ได้เลยนะ หรือมีอะไรคอมเมนต์ทิ้งไว้ก็ได้ ถ้ามีเวลาว่างเดี๋ยวจะมาตอบให้นะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย